สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ก็กลับมาเจอกันกับสาอีกแล้วกับช่อง MadamThai ไกลบ้าน มื้อนี้นอร์เวย์อากาศดีจ้า แดดออกจ้าพี่น้อง โอ้ย โดนๆนอร์เวย์สิมีแดดออกเนาะจ้า ตอนนี้นอร์เวย์ก็อากาศเริ่มอบอ้าว เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้า ผักป่าหลายๆชนิดก็เริ่มออกมาให้ได้เก็บกินจ้าพี่น้อง มื้อนี้สากะสิพาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุคนไปเก็บผักบุ้งฝรั่งนำกันจ้า ผักบุ้งฝรั่งเป็นหน้าตาจั่งใดน้อ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังบ่เคยเห็น มื้อนี้สากะสิพาไปเบิ่งไปเก็บไปนำกันเนาะจ้า สากะสิพาไปเก็บผักบุ้งฝรั่งเอามาเฮ็ดกับข้าวกินเนาะจ้า เมนูมื้อนี้ที่สาสิเฮ็ดเนาะจ้า ก็คือแกงเทโพผักบุ้งฝรั่งจ้า ค่ะ ในประเทศนอร์เวย์นี่ก็มีผักป่าหลายๆชนิดที่เฮาสามารถเก็บเอามาเฮ็ดกับข้าวกินได้เนาะจ้า ค่ะ ก่อนอื่นที่เฮาสิไปเก็บผักบุ้งฝรั่งนำกันนะจ้า สาก็อยากสิขอขอบคุณเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ดูคลิปให้สานะจ้า แล้วก็กดติดตามให้ช่อง MadamThai ไกลบ้านเนาะจ้า สาก็อยากจะขอขอบคุณจากใจนะจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า ค่ะ ก็สิบ่เว้าอิหยังหลายเนาะจ้า อุปกรณ์ในการเก็บผักบุ้งตะกร้าเนาะจ้า ก็มีครบแล้ว เดี๋ยวสาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บผักบุ้งฝรั่งพร้อมกันจ้า ค่ะ ผักบุ้งฝรั่งที่สาสิไปเก็บนี่บ่ไกลจากบ้านที่สาอยู่เนาะจ้า เฮาก็สิเดินไปกันจ้า ค่ะ ไปเก็บผักบุ้งฝรั่งนำกันจ้าพี่น้อง ไปจ้า ตอนนี้เฮาก็เดินมาถึงป่าผักบุ้งฝรั่งกันแล้วเนาะจ้าพี่น้อง บรรยากาศป่าผักบุ้งมาเลยจ้า โอ้ย เห็นบ่จ้าพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้งป่ากำลังงามเลยจ้า ผักบุ้งฝรั่งบ่แม่นผักบุ้งป่าจ้า เว้าผิด ต้นอวบๆ ขึ้นเยอะๆจ้า นี่ นี่ละจ้า ผักบุ้งฝรั่ง หน้าตาเป็นแบบนี้ละจ้า เห็นบ่พุ่นเนาะ พี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆจ้า ต้นใหญ่ๆ อวบๆ อัวๆ หักเก็บเลยนะจ้า นี่ สาสิพาหัก หักดังปั๊วะเลยพุ่นน่ะ พี่น้อง กำลังงามเลยจ้า นี่ ผักบุ้งฝรั่งนะจ้ะ เกิดเต็มป่าเลยพุ่นน่ะจ้ะพี่น้อง นี่ละผักบุ้งฝรั่ง นี่ต้นนี้ใหญ่ ต้นนี้ใหญ่มากเลยจ้ะ หักเลยบ่ต้องใช้มีด เสียงหักดังกัวดังกัวเลยอ่ะ นี่ นี่จ้ะ ผักบุ้งฝรั่ง หน้าตาเป็นจั่งซี้เลย จ้ะ งามคักจ้านี่ กอนี่ นี่นะจ้ะ ต้นใหญ่อวบๆเลย หัก งามคักงามแน่ออนซอนจ้ะ เห็นบ่ งามเด้อพี่น้อง นั่นน่ะ ผักบุ้งฝรั่งนี่มันสิมีรสชาติส้มๆเปรี้ยวๆนะจ้ะ เอาไปเฮ็ดแกงเทโพหรือไปเฮ็ดแกงส้มแซ่บกำลังพอดีพอดีจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ ขาวอ้วฟังเสียงหัก ดังกัว นี่เลยจ้ะ นี่ อันนี้อีกอันนึง นี่จ้าพี่น้อง ผักบุ้งป่า เก็บได้พอละจ้า เก็บได้เต็มตะกร้าแล้วนะจ้า บ่ต้องเก็บหลายจ้า นี่ เดี๋ยวก็สิเอาผักบุ้งฝรั่งไปเฮ็ดแกงเทโพกินกันจ้า ค่ะ สาก็ได้ล้างแล้วก็หั่นผักบุ้งฝรั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะจ้ะ แล้วก็ได้เตรียมของที่สิเฮ็ดแกงหมูเทโพใส่ผักบุ้งฝรั่งไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะ เฮาก็สิมาเริ่มเฮ็ดแกงเทโพกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกใส่น้ำกะทิลงในหม้อเลยจ้า น้ำกะทิเดือดแล้วใส่พริกแกงเลยจ้า คนนะจ้า ให้ใส่หมูสามชั้นจ้ะ สาก็สิเติมน้ำใส่จักครึ่งถ้วยเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็สิใส่ผักบุ้งฝรั่งเนาะจ้ะ ผักบุ้งฝรั่งที่เราเตรียมไว้นี่เลย ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผักบุ้งฝรั่งมันสุกง่ายเนาะจ้ะ ก็รอให้ผักบุ้งฝรั่งมันยุบตัวลง เฮาจั่งสิปรุงเครื่องปรุงรสเนาะจ้ะ ผักบุ้งฝรั่งยุบตัวลงแล้ว เฮาก็สิมาถึงขั้นตอนการปรุงเครื่องเนาะจ้ะ สาก็สิใส่น้ำปลาเนาะจ้ะ ปลาใส่ไปเลย 1 ทัพพี ใส่น้ำตาล 2-3 ช้อนจ้ะ แล้วก็ใส่ผงรสดีจ้ะ ขาดบ่ได้เลย ใส่เกลือจ้ะ นี่เกลือเนาะ คนจ้ะ หม้อก็กำลังเดือดเรื่อยๆนะจ้ะ ที่ขาดบ่ได้เลย ใบมะกรูดจ้ะ ใส่ใบมะกรูด แกงเทโพปกติแล้วเขาสิใส่น้ำบักกูดไปนำเนาะจ้ะ แล้วก็หรือว่าสิใส่น้ำบักขามเปียกก็ได้จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สาบ่ใส่ เพราะว่ามันหยังจ้ะ เพราะว่าผักบุ้งฝรั่งมันมีรสชาติเปรี้ยวหรือส้มแล้วเนาะจ้ะ ก็คือบ่ต้องใส่จ้ะ ใครชอบรสใดก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยเนาะจ้ะ สาสิชิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะว่าเป็นจั่งใด รสชาติแซ่บพอดีแล้วจ้า เดี๋ยว ปิดฝาหม้อให้มันสุกจักหน่อย เฮาก็ตักกินเนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า นี่ แกงเทโพผักบุ้งฝรั่งมื้อนี้จ้า เสร็จแล้วจ้า แกงเทโพของเฮามื้อนี้ แกงเทโพผักบุ้งฝรั่ง หน้าตาน่ากินมากเลยจ้า เดี๋ยวเฮาตักไปกินกันนะจ้า เสร็จแล้วจ้า แกงเทโพผักบุ้งฝรั่งใส่หมูสามชั้นเนาะจ้า โอ้ย หน้าตาน่าทานมากๆจ้า เป็นตาแซ่บคักจ้า มาชิมมากินไปพร้อมกัน มากินไปพร้อมกันจ้าพี่น้อง นี่ แซ่บจ้า เปรี้ยวกำลังพอดีพอดี แกงเทโพนี่มันสิมีรสชาติเปรี้ยวออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะจ้า คือว่าใส่ผักบุ้งฝรั่งนี่บ่ต้องใส่น้ำบักขามหรือใส่น้ำลูกบักกูดเลยเนาะจ้า พอดีพอดีเป๊ะเลยจ้า แซ่บ ใครที่ยังบ่เคยเฮ็ดเมนูนี่ สาแนะนำให้ลองเฮ็ดกินเด้อจ้า เหล่ามาดามฝรั่งทั้งหลายเนาะจ้า ที่ว่ามีผักบุ้งฝรั่งให้เก็บกินเนาะจ้า เฮ็ดเมนูนี่ลองกินเบิ่งจ้า แซ่บๆ แซ่บอร่อยเป๊ะจ้า ค่ะ สากะสิชิมให้กินนิดหน่อยนะจ้า เดี๋ยวหลังจบคลิปแล้วสาสิไปกินต่อนะจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาพาไปเก็บผักบุ้งฝรั่งแล้วก็เอามาเฮ็ดแกงเทโพหมูสามชั้นเนาะจ้ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสิชอบคลิปนี้เนาะจ้ะ ก็สาก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamThai กันไปโดนๆนะจ้ะ มื้อนี้สาก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าสาสิพาไปเก็บผักอีหยังหรือเฮ็ดอีหยังมาสู่กินก็อย่าลืมรอชมรอติดตามกันเด้อจ้ะ มื้อนี้สาขอลาและจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จ้ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า